คุณธนกรหวังบุญคงชนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า นะครับเราควรเลี่ยงใช้คำว่าจีนเทา นะครับ เพราะว่าเป็นห่วงความสัมพันธ์ระดับประเทศนะฮะ เขาบอกว่า นะครับจีนกับไทยเนี่ยก็เหมือนเป็นบ้านเป็นมิตรประเทศนะครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้อง นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ประเทศเนี้ยมันก็คือทุกประเทศมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ อาจจะไปเลี่ยงไปใช้คำว่านักลงทุนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ คือในฐานะที่ผมเนี่ยนะครับทำเรื่องจีนเทาเนี่ยเอาจริงๆนะผมเนี่ย คือคนที่เปิดหน้าเนี่ย เปิดหน้าแล้วก็ทำเรื่องของจีนเทาเนี่ย ผมว่าผมน่าจะเป็นคนแรกแล้วคนเดียวในประเทศไทยที่เปิดหน้านะครับ ที่เปิดหน้าพูดเรื่องจีนเทาคนอื่นส่วนใหญ่เขา ก็จะไม่เปิดหน้ากันนะครับ ก็มีแต่ผมนี่แหละ ครับส่วนตัวเนี่ยที่ผมรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านมาทั้งหลายเนี่ยนะครับ คือถ้าให้ไม่ให้ผมเรียกใช้คำว่าจีนเทาผมใช้คำว่าจีนเลยนะ คือถ้าคุณจะบอกว่าแนะนำให้เรียกคำใช้คำว่าจีนเทาเพราะเป็นห่วงความสัมพันธ์ระดับประเทศ คือคุณเนี่ยนะผมจะบอกให้นะถ้าให้ผมใช้คำว่าจีนเทาผมใช้คำว่าจีนเลยละกัน ผมจะบอกให้นะว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย นะครับ คุณไปห่วงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ผมถามว่า ทำไมคุณถึงไม่ห่วงคนในประเทศก่อน ที่กำลังเดือดร้อนที่กำลังชิบหายกันเพราะว่าไอ้ทุนจีนเนี่ยมันเข้ามานะครับ แล้วมันเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็มาตั้งโรงงานเถื่อน นะครับ มาทำธุรกิจศูนย์เหรียญนะครับ ทุกธุรกิจเลย แทบจะทุกธุรกิจเลยเข้ามาทุกวงการเลย แล้วก็เข้ามานะครับ เข้ามาจับจองพื้นที่ทำมาหากิน เข้ามาตั้งรกรากนะครับ เข้ามาซื้อใช้เงินซื้อนะครับข้าราชการซื้อบัตรประชาชนซื้อใบขับขี่ นะครับ ซื้อที่ดินโดยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้นอมินีแล้วเพราะว่าซื้อบัตรได้แล้ว ซื้อบัตรประชาชนได้แล้วนะครับ ผมถามว่าอย่างเงี้ยจะให้ผมเรียกว่าอะไรครับงั้นผมก็เหมาว่ามันเป็นจีนทั้งหมดละกัน นะครับ เพราะผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ คุณเนี่ยนะครับ ตอนนี้คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับ ปัญหาของคุณเนี่ยเยอะแยะไปหมดครับ คุณว่างมากหรือไงครับ นะครับ คุณมานั่งเลี่ยงบาลีคำว่าจีนทงจีนเทาอะไรเนี่ย นะครับ คือสิ่งที่ผมจะบอกนะ คุณแสดงว่าที่คุณมาพูดอย่างเงี้ย คุณเนี่ยคุณไม่ได้รู้เลยว่า แท้จริงแล้วเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันขนาดไหนครับ แท้จริงแล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนขนาดไหนตอนเนี้ย คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ คือคุณเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเข้ามาทำไมเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ นายกถึงตั้งคุณมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ทีมของคุณด้วยนะครับ คือทีมของคุณเนี่ยนะฮะ ก็มีส่วนพัวพันนะครับ มีข่าวมีข้อมูลว่า นะครับ ก็พัวพันอยู่กับพวกจีนเนี่ย พวกจีนเทานี่แหละ พวกจีนเนี่ยแหละ นะครับไอ้จีนที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับคนไทย นะครับ ผมจะบอกให้ปัญหาคนจีนที่เข้ามาเนี่ยมันเยอะมากนะครับ คุณเคยรู้บ้างหรือเปล่าครับ คุณเนี่ย คุณเนี่ยกินเงินเดือนของประชาชนครับหรือว่าคุณกินเงินเดือนจากคนจีนครับ ผมถามอย่างนี้แล้วกันอันนี้คุณกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนหรือว่าคุณกินเงินเดือนจากคนจีน เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะถูกไหมถ้าคุณกินเงินเดือนจากคนจีนเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งเลย นะครับผมจะไม่ยุ่งกับคำพูดของคุณเลยนะครับชาวบ้านเขาจะไม่สนใจอะไรที่คุณพูดเลยนะครับแต่ตอนนี้คุณน่ะ คุณทำงานเนี่ยกินเงินเดือนภาษีประชาชน นะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกครับมันอาจจะไม่เยอะกับตำแหน่งที่คุณสามารถจะหาเงินได้หรอกครับ นะมันอาจจะไม่เยอะเท่าตำแหน่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้และคุณก็สามารถหาเงินหาทองได้ นะครับฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าคุณหาเงินจากอะไรนะคุณก็ เนาะ อย่างว่าแหละผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> แต่ผมเห็นตะกี้นะคลิปที่คุณพูดเนี่ยผมอะลงไป ใน ช่องของผมเนี่ย ทัวร์ลงยับเลย นะครับคุณลองไปดูเสียงของชาวบ้านบ้างครับ คุณต้องหัดไปดูเสียงของชาวบ้านบ้างผมไม่ทราบว่าตั้งแต่คุณรับตำแหน่งมาคุณเคยลงพื้นที่ไปดูบ้างหรือยังครับ นะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย คุณเคยลงพื้นที่ไปดูนะครับความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เกิดจากโรงงานคนจีนเนี่ยโรงงานเถื่อนๆเนี่ยโรงงานศูนย์เหรียญโรงงานเถื่อนแรงงานเถื่อน แรงงานจีนที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย คุณเคยรู้บ้างหรือเปล่าครับคุณเคยเห็นนะครับคุณเคยเห็นไหมครับสินค้าอุตสาหกรรมที่เข้ามานะครับสินค้าอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วมันเข้ามานะครับแล้วมาขายแข่งตัดราคาคนไทยทั้งที่ของแม่งก็ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกว่าคุณภาพเหี้ยกว่า นะครับเข้ามาตัดราคาผู้ประกอบการผู้ผลิตในไทยเจ๊งชิบหายกันหมดคุณเนี่ยนะครับออกมาถึงปุ๊บคุณตอนนี้คุณบอกว่าคุณจะทำนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้นะครับโรงงานอุตสาหกรรมเปิดได้เร็วขึ้นไอ้ที่ผิดก็จะปิดให้เร็วขึ้นนะครับจะทำให้ใบอนุญาตมันออกได้เร็วขึ้น นะครับจะหาทุนให้ SME นู่นนี่นั่นคุณไปดูว่า SME ตอนนี้ มันมีใครยังอยู่ให้คุณหาทุนให้มันมั่ง นะครับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยคุณไปดูบ้าง นะครับคุณไปดูซะบ้างแล้วไอ้พวกนะครับไอ้พวกหน่วยงานของคุณเนี่ยนะภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยคุณไปดูอุตสาหกรรมจังหวัดที่ปล่อยปละละเลยให้โรงงานเนี่ยมันเปิดกันน่ะเปิดกันน่ะ เปิดกันโดยแบบว่าลักลอบเปิดอ่ะลักลอบเปิดมุบมิบเปิดกันเนี่ยนะครับปราจีนบุรีพอคุณนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมวันแรกทุนจีนเปิดโรงงานพร้อมกันที่ปราจีนบุรี6โรงเปิดในที่ที่คุณเอกนัฏสั่งปิดไป แล้วก็มุบมิบทำประชาพิจารณ์ รับทำประชาพิจารณ์อยู่2วันจะมีใครไปนั่งไปรับฟังไปมีชาวบ้านคนไหนทราบข่าวบ้างว่าโรงงานตั้ง6โรงต้องการทำประชาพิจารณ์นะครับเปิดรับทำประชาพิจารณ์แค่เปิดทำประชาพิจารณ์แค่ไม่เกินวันที่25กันยาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับพอได้ใบอนุญาตมา6โรง นะครับปรากฏว่า ภายใน2 วันบอกว่าจะปิดรับประชาพิจารณ์แล้ว ใบอนุญาตมาวันที่20 22 23วันที่25บอกปิดรับทำประชาพิจารณ์แล้วแล้วก็จะสร้างดำเนินการต่อ และยังมีอีกที่บ่อกวางทองตอนนี้คุณเห็นไหมคุณไปดูหรือยัง นะครับที่ชาวบ้านเขาปิดล้อมกันเนี่ย นะครับเพราะว่ามันสร้างมลภาวะให้กับเขามันไม่ได้มีที่เดียวนะมันมีอีกเป็นสิบสิบที่เลยที่บ่อกวางทองที่บ่อทองชลบุรีเนี่ยคุณเคยไปแหกตาดูบ้างไหมครับ ท่านรัฐมนตรีครับ นะผมจะบอกว่าคุณเนี่ยนะ คุณก็คงได้นั่งเนี่ยแค่ตำแหน่งแค่4 เดือนนี่แหละครับคุณคงได้นั่งแค่นั้นแหละนะครับเพราะสมัยหน้านะผมบอกว่าคงจะยากที่คุณจะได้นั่งแต่4 เดือนเนี่ยผมก็รู้ว่าคุณจะทำอะไรนะชาวบ้านเขาก็รู้ครับไม่ใช่ผมรู้คนเดียวผมไม่ได้เก่งและฉลาดอยู่คนเดียวคนทั้งประเทศเขาก็รู้เหมือนที่ผมรู้นั่นแหละ ครับเขารู้หมดแหละครับว่าคุณเป็นแบบไหน นะคุณลองไปพิจารณาดูดีกว่านะว่าสิ่งที่คุณพูดมาน่ะ มันถูกต้องป่ะ นะครับคุณแสดงว่าคุณเนี่ยคุณพูดอะไรอย่างนี้มาคุณไม่เคยเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลย นะครับนี่ผมพูดแทนชาวบ้านเขานะครับเพราะผมเนี่ยอยู่กับความทุกข์ของชาวบ้าน ผมอยู่กับความทุกข์ของชาวบ้านมาตลอด 5-6 เดือนเนี่ย นะครับฉะนั้นผมเนี่ยเข้าใจชาวบ้านมากกว่าคุณเยอะครับ อยู่ที่คุณเนี่ยคุณ จะพยายามเข้าใจชาวบ้านบ้างหรือไม่ นะครับ ประชาชนก็ฝากถามมานะ ว่าคุณ จะให้เปิดอีกกี่โรงงานครับเขาจะได้เตรียมตัวไปปิด เขาจะได้เตรียมตัวไปปิดล้อมนะครับคุณระวังเนปาลโมเดลนะชาวบ้านเขาบอกมา